สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวนายกมือไหว้ขอโทษเสี่ยบิ๊กไบค์ไม่มีปัญญาชดเชยให้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนายคณากรอภัยจิตหรือเสี่ยเต้ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านยางในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนกองข้าวเปลือกที่ชาวนาตากไว้บนถนนบ้านหนองจอกตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติเมื่อค่ำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนส่งผลให้รถดูคติคันโปรดล้มคว่ำได้รับความเสียหายขณะที่ตัวเองนิ้วโป้งฉีกแต่หัวเข่าถลอกเบื้องต้นเสี่ยเต้ยไม่อยากเอาผิดชาวนาเพราะเห็นใจแต่เมื่อนำเรื่องราวไปโพสต์ลงบนเฟซบุ๊กเพื่อเตือนผู้ขับขี่ด้วยกันพร้อมแนะนำว่าน่าจะตั้งกรวยยางหรืออุปกรณ์สะท้อนแสงมาติดแต่ปรากฏว่าฝ่ายหลานสาวของชาวนาที่ตากข้าวกลับมาโพสต์โต้กลับว่าเอากรวยมาตั้งแล้วแต่คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่เร็วเองจึงมองไม่เห็นอย่าพูดให้ตัวเองดูดีทำให้นายคณากรเปลี่ยนมาแจ้งความนั้นความคืบหน้าล่าสุดนายสมชายหมื่นรำอายุ หกสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ที่ เก้า ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติเจ้าของกองข้าวได้เปิดเผยหลังทราบข่าวเสี่ยบิ๊กไบค์ไปแจ้งความเอาผิดว่ารู้สึกตกใจมากเมื่อทราบว่าถูกแจ้งความเอาผิดเพราะครอบครัวยากจนไม่มีปัญญาไปต่อสู้และชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถราคาแพงได้ลำพังปลูกข้าวแค่เอาไว้กินให้พ้นแต่ละปีที่ผ่านมาทุกปีชาวบ้านจะมาตากข้าวตามถนนทุกครัวเรือนโดยจะผลัดเปลี่ยนกันตากและทำเครื่องหมายเอาไว้ขอกราบขอโทษผ่านสื่อถึงเสี่ยบิ๊กไบค์ที่ทำให้เสียหายและอยากจะขอร้องให้ผู้เกี่ยวข้องให้เห็นใจชาวนาที่จำเป็นต้องตากข้าวทุกปีรวมแล้วปีละประมาณ สามสิบ วันเนื่องจากปัจจุบันชาวนาจะใช้รถเกี่ยวซึ่งจำเป็นต้องตากให้แห้งแต่ไม่มีสถานที่ตากข้าวนอกจากข้างถนนเจ้าของกองข้าวกล่าวด้านนายคณากรกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองสามารถซ่อมรถและรักษาตัวเองได้แต่ตอนนี้รอให้เจ้าของข้าวเปลือกมาขอโทษแต่ก็ไม่มาจึงต้องให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการเรื่องคดีให้ถึงที่สุดคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ